ทุกคนเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ เวลาออกไปข้างนอก อยากแต่งหน้าสวยๆ แต่ของที่ต้องพกเยอะจนกระเป๋าแน่นเนี่ย ทั้งลิปสติกเอย blush on เอยอายแชโดว์ แล้วบางทีก็ต้องคอยเติมระหว่างวันอีก เสียทั้งเวลาและหนักกระเป๋าไปหมด เมื่อก่อนตัวเองก็เป็นแบบนั้นค่ะ เชื่อว่าต้องใช้หลายชิ้นถึงจะได้ลุคที่สวยครบ แต่ความจริงคือมีแค่ไอเทมเดียวที่ตอบโจทย์ ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ชิ้นสารพัดประโยชน์ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้งปากแก้มและเปลือกตาในแท่งเดียวเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบทุกลุคเลย เนื้อลิปตัวนี้คือดีมากค่ะ เขาเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ ติดทนสีชัด ไม่ว่าจะใช้แบบ blend ให้บาง หรือทาเต็มๆก็รอดได้ทุกลุคเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเป็นคราบด้วยนะ ที่วันนี้นำมานะคะจะมีสองสีด้วยกันค่ะ มาเริ่มที่สี Lovely Peach ค่ะ สีส้มพีชสดใสและน่ารักสุดๆ อันนี้จะเหมาะกับวันสบายๆค่ะ ตัวเราลองใช้แล้วนะคะ รู้สึกว่าแค่เปลี่ยนสีเดียวก็ได้ลุคที่ต่างกันแบบชัดเจนมากเลยค่ะ หลังใช้นะคะบอกเลยว่าประทับใจมาก แค่แท่งเดียวก็ได้ลุคที่ครบทั้งปากแก้มแล้วก็เปลือกตา สีติดทนไม่ต้องคอยเติมบ่อยๆ แถมพกง่ายไม่เปลืองที่ในกระเป๋าเลยค่ะ ใครที่อยากแต่งหน้าสวยๆ ครบจบในแท่งเดียวแบบนี้ต้องลอง myumyu lip tint เลยนะคะ ใช้แล้วจะหลงรักเหมือนเราแน่นอน มาต่อกันที่สีที่สองนะคะ อันนี้สี Pretty Pink นะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูหวานซ่อนเปรี้ยว ให้ลุคที่ดูมั่นใจแล้วก็มีเสน่ห์ค่ะ เอาจริงๆ คือสีนี้เนี่ยทาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นสาวมั่นใจขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ก็ยังมีความละมุนในตัวนะ สีชมพูดูธรรมชาติ แต่ก็ชัดเจนพอทำให้ลุคดูมีเสน่ห์ขึ้น เหมาะกับวันที่อยากแต่งตัวสบายๆ ไปเดทหรือออกงานแบบไม่ต้องเยอะ แค่ทาสีเดียวก็เอาอยู่ เนี่ยเขาก็เกลี่ยง่ายมาก ติดทนนาน ทาทีเดียวจบไม่ต้องเติมบ่อยเลยค่ะ สำหรับตัวแพ็กเกจของ myumyu lip tint ก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ตัว tint มาในหลอดพลาสติกขนาดกำลังพอดี พกพาง่ายมาก แถมมีสีสันสดใส แค่เห็นก็รู้สึกสดชื่นแล้ว ขนาดเพียง สิบ กรัมพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แต่ใช้ได้นานแน่นอนค่ะ ใส่กระเป๋าไปไหนก็สะดวกสุดๆ แถมรูปลักษณ์ยังดูน่ารักและก็ดูทันสมัยเหมาะกับสาวๆทุกวัยที่ชอบความง่าย และสะดวกในการแต่งหน้า ลองแล้วต้องติดใจแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆสนใจเบลใส่คลิปสำหรับการสั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะทุกคน บ๊ายบาย